ทีนี้พอพูดถึงเรื่อง ยู แคท สำคัญมาก ๆ คือเรื่อง Personal Statement เนาะ โดยเฉพาะในกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มสาขาที่มันไม่ได้มีอย่างอื่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากการไป
ค่ะ
interview หรือการสอบ Admission Test มันก็คือ Personal Statement พราวเล่าเรื่องการเตรียม Personal Statement ของ ของแพรวให้ ให้ฟังแบบสั้น ๆ ก็ได้ว่า
ได้ค่ะ
เอ่อ แพรวเอาอะไรมาเขียนเล่าใน Personal Statement มั่ง หรืออะไรที่มันจำเป็นต้องมี
ได้ค่ะ
หรือว่า support จากโรงเรียนช่วย ช่วยดู Personal Statement ให้แพรว
ค่ะ
แล้วเขาแนะนำยังไงบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ช่วงแรก Personal Statement หนู เอ่อ เริ่ม เพราะว่าหนูเริ่มรู้แล้วว่า โอเค อยากทำ business อยากทำ management ก็คือ
อืม
ช่วงก่อน ช่วง summer หนึ่ง หนึ่ง หก สอง อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไปทำ work experience ก็คือยิ่งเรามี
อืม
work experience เยอะเท่าไร ยิ่งเรามีแบบ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า form ห้า แล้วรู้ตัวเอง ก็คือไปทำ work experience ได้เลยนะคะ
อืม
ก็คืออาจจะยังไม่ต้องรอ
อืม
personal statement ก็ได้ ก็คือเหมือน
อืม
ค่ะ
แบบว่าทำไปก่อน เพราะว่าถ้าเรามีเยอะ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราเลือก เราเลือกได้ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเลยมันก็จะไม่มีตัวเลือกให้เรา
อืม
ไม่มีตัวเลือกเลย
คือไม่จำเป็นต้องใช้ทุกอย่าง ใช่ค่ะ ก็คือหนูเริ่มจาก
อืม
work experience ก่อน แล้วหลังจาก work experience หนูก็เริ่มแบบมีไอเดียแล้วว่า โอเค สิ่งนี้น่าสนใจสำหรับ business สิ่งนี้น่าจะเป็นที่เราแบบสามารถแบบ explore เพิ่มเกี่ยวกับ business อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เริ่ม
อืม
personal statement สิ่งที่หนูเขียนไปก็คือ จะมีว่าทำไมเราถึงสนใจในดีกรีนี้
อืม
อืม
แบบอะไรที่ทำให้เราแบบอยากเรียน
อืม
แล้วก็เราได้อะไรจาก
อืม
personal แบบ เพราะว่า passion มันไม่พอ interest มันไม่พอ หลังจากที่เราสนใจแล้ว
อืม
หลังจากที่เราชอบแล้ว เราทำอะไรกับสิ่งที่เราชอบ ก็คือเหมือนกับว่า
อืม
activities further investigation หรือว่า further action ที่มันช่วยโชว์ว่า เฮ้ย เราสนใจจริง ๆ นะ
อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็ไปใช้ work personal statement มา เอ๊ย ไม่ใช่ ใช้ work experience มา back up ว่าแบบ เฮ้ย นอกจากเราสนใจแล้ว เรายังสนใจมากพอที่จะไป explore กับมัน ไปทำ activity กับมัน ไป engage กับมัน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ใช่แล้วก็
ให้ลึกมาก
อะไรนะคะ?
หมายถึงว่าให้มันลงลึกมากขึ้นในเรื่องที่เราสนใจเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญมากของ personal statement คือเราต้องห้ามบอก แต่เราต้องโชว์ให้เขาเห็น
อาใช่
คือเราห้ามบอกว่า
อืม
ฉันชอบ business แต่เราต้องบอกว่าฉันชอบ
อืม
business นะ เพราะว่าฉันทำอันนี้ ๆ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  แล้วมาโชว์ให้เห็นว่า เฮ้ย เออ เรา passionate กับสิ่งนั้นจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ แล้วก็อีก
อันนี้เขาช่วยไกด์เยอะไหม เวลาหนูเขียนไปแล้วเขา feedback กลับมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะค่ะ Uni Coordinator เขาจะแบ่งเป็น
อืม
หนึ่ง Uni Coordinator จะมีเด็กนักเรียนประมาณ แปด คน หรือว่า
อืม
บวกลบ สอง ขึ้นอยู่กับดีกรีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าแบบบางดีกรีแบบมีคนสนใจมาก
อืม
ๆ ก็จะอาจจะมีเด็กเยอะหน่อย แต่ว่า teacher เขาก็จะเป็นคนคอยเช็กตลอดเวลา แบบเช็ก content เช็ก grammar อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำด้วยตัวเอง คือแต่ละ uni นอกจากจะดีกรีแล้ว แต่ละ uni จะมีสิ่งที่ตัวเองดู เหมือนแบบ look for ที่มันต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือต่อให้
อืม
ค่ะ
มันเป็น business เหมือนกัน แต่ Durham อยากให้มันมีส่วนนี้เพิ่ม หรือว่า Bath อยากให้มีส่วนนี้เพิ่ม เพราะฉะนั้นต้องไป
อืม
search ทุกเว็บไซต์ของ U เราว่า
อืม
เขาต้องการอะไรเพิ่มไหม หรือว่าเขา look for อะไร ในเว็บไซต์เขาจะมีขีดเป็น
อืม
bullet point เลยอะค่ะ ว่าแบบใน personal statement เขาแบบ
อืม
อยากให้เราเขียนประมาณไหน หรือว่าต้องมี point ไหนที่เรา cover ก็คือ make sure ว่า
อืม
personal statement เรานอกจากจะ cover business ใช่ต้อง
มันคัฟเวอร์ ทุก U <chuckles>
cover ทุก U ด้วย
ใช่ไหม?